สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องชั่งไผ่ล้อมพี่น้อง สบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อคือวันนี้กำลังสิเดินทางไปอ่อนนุชพี่น้องเนาะคือสิไปส่งน้อง น้องมาจากบ้านอ่าลงมามื้อมื้อวานนี่พี่น้องมาฮอดเมื่อคืนนี่ประมาณ ประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละก็เลยมื้อนี้สิไปอั่นส่งเฮ็ดงานอยู่อ่อนนุชไปอยู่กับน้องอีกผู้หนึ่งแล้วก็กับเอื้อยกับพี่อ้ายพี่น้อง ตลอดเนาะผู้ใดมาที่กรุงเทพแรกๆนะเป็นญาติบ่ชั่งก็สิเอามาพักอยู่ห้องบ่ชั่งก่อนเพราะว่ามันใกล้เด้พี่น้องใกล้จากหมอชิตคืออันนี้มันมันบ่ได้นั่งรถเมล์มามันนั่งรถเอบ่ได้นั่งรถทัวร์ มันนั่งรถตู้มานั่งรถส่วนตัวพี่น้องเดี๋ยวกำลังถามน้องมา มันยังบ่เคยมากรุงเทพเนาะเป็นเทื่อแรกแล้วก็สิไปส่งอยู่อ่อนนุชเลย ไปส่งเฮ็ดงานเลย <laughs> ยังบ่เคยเฮ็ดงานพร้อม ไสโอ้ย เอาคักๆ เป็นพระเอกได้มื้อนี้ เดี๋ยวรอมันใส่รองเท้าแล้วก่อนพี่น้อง มาฮอดแต่คืนนี่พู้นแหละเอื้อยกับพี่อ้ายมาก็เอามาพักอยู่ห้องบ่ชั่งก่อนแล้วก็ไปส่งอยู่ไปอ่อนนุชน้องกับน้าบ่าวมาหว่าง อ่าหว่าง แปดเก้าเดือนคืนหลังเลยเนาะก็เอามาพักอยู่นี่แล้วก็ไปส่งอยู่อ่อนนุชต่อ อันนี้ก็มานี่ก็ ไปส่งอยู่อ่อนนุชอีก ไป เดี๋ยวมื้อนี้สิพา ขึ้น บี ที เอส อิหยังวะเขาว่าจั่งใดวะ ขึ้น บี ที เอส ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ไป ตอนนี้สามโมงพี่น้องหยุดแล้วเนาะบ่ชั่งหยุดแล้วหยุดงานแล้วแต่ว่ามื้อนี้ลาพักร้อนสิไปส่งมันนี่แหละ ไปส่งอยู่บ่อนเฮ็ดงานไปส่งอยู่อ่อนนุช คือได้เลย <laughs> หมอศาสตร์เอหมอศาสตร์กับน้าบ่าวมาให้คือเลยแหล่ปื้อขึ้น บี ที เอส <laughs> เตก็มาแต่บ้านเนาะมาแต่บ้าน มาแต่มามื้อคือเมื่อบ้านเดือนหนึ่ง มาเลยป๊อไปขึ้นรถดำแฮงอีหลีต่อกับแสงไฟ ยายขายก๋วยเตี๋ยวในนานะ เราถามว่าเอ้ามาได้ไสคือดำแท้แล้ว <laughs> บ่ดำจะได้ว่ามึงเฮ็ดนาอยู่บ้าน ไป ไปซื้อเอาต่อหน้าพู้นแหละเสื้อผ้าอ่าอิหยังอะไร บัวบักได้เนาะมาแต่บ้านแหล่ปี้แล้ว ตอบกับแสงน่ะแฮ่งแหล่เลย เราเมือบ้านบ่เฮิงดำเลยพี่น้องเพราะว่ามันจักจั่งใดเนาะเมืออยู่บ้านเรา น้ำน้ำมันนั่นแหละ น้ำมันเฮ็ดให้ดำบ่หรือจั่งใด ยังก่อนยังก่อน ไปส่งอยู่อ่อนนุชครับ ไปส่งเฮ็ดงานครับ
ให้ต้องเข้าไปเอาเม็ดเลยเด้อ
จ้า
ไม่หลากคำที่ใหญ่แดะ
มันคือแล้ว <laughs> เดี๋ยวบางเทื่ออาจสิไปนอนอยู่พุ่นพี่น้องเพราะว่าที่ข้านกลับมาไปส่งแล้วก็สิไปผากบ่อนเฮ็ดงานเลย อยากไปเบิ่งบ่อนเฮ็ดงานสิไปผากผู้ใหญ่เพิ่นที่เฮ็ดงานในหั้นแหละไปผากให้ดูแลให้เบิ่งน้องนุ่งให้แหน่ <laughs> มือกล้องปะ เดี๋ยวจะพาขึ้น บี ที เอส ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ได้ขึ้น บี ที เอส วะ แล้วที่สแกนจ่ายเอา ไปสแกนอยู่นะอยู่อัน แยกปบอบัตรบ่ออกสแกนเงินแล้วเลย อ้อรถติดนี่พี่น้องวันสามสี่โมงอยู่ถนนพญาไทเนาะตรงสะพานหัวสร้าง รถติดขนาด ฮ่า ฮ้อน
แล้ว คนปวด
ไป อ่อนนุช สามใบเนาะ ใบละสี่สิบเจ็ดบาท เออเดี๋ยวบ่หล่นอีกไม่สแกนมื้อน่ะบ่ออก อ่ะ เอาไว้ นี่เอาไปลองกดเข้าไปเลย เดี๋ยวซ้อนขึ้นบัดมาจะย่างซ้อนแปะใช่ไหม แปะบัตรเออย่างเข้าไปเลย เออย่างเข้าไปเลย <laughs> บัตรต้องเอาไปนำเพราะว่ามันต้องไปเสียบข้างนอก ไป <coughs> บัตรไปไปเคหะหรือบัตรไปบัตรที่โตมานี่มาคู่โคตรกันมาหาเองอะ ไปสอนนั่ง บี ที เอส บัดมันมามันจังบ่ยากมาหากัน <laughs> เพราะฉะนั้นเอาบ่สั่งตอนแรกมาขึ้นอยู่เนาะบ่จักเอื้อยเพิ่นมาสอนให้เจเนสว่ามาสอนขึ้น บี ที เอส สอนทีเดียวก็เฮ็ดเอาแล้วก็รู้จักเข้าไปเบิ่งแผนผังมัน ก็สิรู้ อ้ายฮ้อน ช่วงนี้คนหลายเนาะเขาเลิกงาน <laughs> มันถ้าก็เคยมากรุงเทพพี่น้องยังบ่เคยมาคือแบบว่าสั่งเลยเนาะมาแรกๆมันก็สิแบบตื่นสถานที่บ่อิหยังประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอรถมาก่อน คนน่ะสิหลายเด้อมื้อนี้ คนเต็มรถ บ่
เมื่อย
เต็มมาเลย คนหลายไป มาเถอะ เขียนหันเลยก็อยู่นิ่งๆก็ได้ เออ จำจำ เย็นเข้าไปอิงฟ้านะก็ได้ไม่จังบ่ล่ม ล่มแล้วเลย <laughs> สแกนบัตรแบบว่าพี่ทิมบัตรไว้สิ <coughs> ไป นั่งยาวเลยบ่ต้องต่อสถานีเลยมัน สแกนบัตรแล้วทิมบัตรไว้อยู่หน้าเคาน์เตอร์ นั่งยาวไปฮอดอ่อนนุชเลย สยามพารากอนสยามวัน พอแล้ว ออก เสียบปลาเลยตอนนี้ เสียบเดินเดี๋ยวย่ำใช้ได้เด้อดีว่า <laughs> เมื่อคืนแรกๆเลยบ่จักอันนี้สิเฮ็ด ฮอดแล้วพี่น้องฮอดสถานีอ่อนนุช แต่ยังบ่ฮอดบ่อนน้องอยู่น้องอยู่ซอย สี่หก ไปย่างมาฝั่งนี่แหละ ได้เรื่อง แล้ว นอนอยู่พี่บ่มื้อนี้ บางเทื่อขี้คร้านก็นอนอยู่พี่เลยเนาะ <laughs> ก็ใส่นันยางกางเกง ขาเดฟ <laughs> วินเทจเลยกระเป๋ายังอันนี้ โมซาร์ทมาก็มาประเทศไทยเทื่อแรก มากรุงเทพเทื่อแรก มาเฮ็ดงานเลย เฮ้ๆ เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวต้องย่างไป ขึ้นรถยังไปสองแถวบ่ ฮะ มันไปได้ทั้งสองแถวแล้วก็แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์นี่สิแพงคนละห้าสิบบาทสามคนก็โยร้อยห้าสิบพู้นแหล้วเฮ้ย <laughs> แพงอยู่ แล้วสิพาไปนั่งรถสองแถวนั่นยังถือคนละสิบบาท แต่เวลานี่มันสี่ห้าโมงเวลาคนเลิกงานเลย รถอยากเต็มพี่น้องสองแถวอะเต็มเบียดกันเข้าเลย ตอนนั้นน่ะก็มีตลาดเลยตลาด ปราสาทไปเลยเลย โอ้งามมะลิตะเวนตกดิน เอองามมะลิวะ
เหี้ยอะไรก็บางใหญ่นะเจ็บตี
เฮ้ย เป็นมือกล้องดูงามมะลิวะ
ตั้ง
งามมะลิตะเวนตกดินนะพี่น้อง
ดัง
แบบสไตล์แบบบ้านเขาเลยนะฮะ
มีแต่ลูกค้าคอมเพลนนะมีแต่มาเพียง
เขาเป็นทุกห้านเลย
บอกคอมเพลน
เห็นปะตะเวนตกดิน
คอมเพลน
งามคักวะ
อยากกลับบ้าน
สีสันงามคักแบบ
อยาก
แบบบ้านเขาเลยนะ ของเคนยังอีกของเคนจะขาดเลย
อยากอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านในเก็บคอฟฟี่
เป็นยัง
สั่งซิปบ่ได้ซิป
<laughs> จะขาดเลย
เจ็ดนาทีเดี๋ยวรถตะปะไปหลุนตำโล
มา อืมฮอดแล้ว นี่แหละ แต่เป็นตกดินงามมาเลยวะ ซาดเลิกงานหรือบ่ จังโมงเลยสอน มันเลิกหรือยังนอ ซาด สิบห้ายังทันได้เลิกงานบ่จักถือดู จักโมงเลย โอ้ยังบ่ได้ออกมาแต่อู่เลย
งานผู้เฒ่า
อ่ะวิวดีอะไรได้
เออ
อ่ะนี่ถ่าย
งามมาเลยเด้
ถ่ายไปเลยได้อ่ะ
เดี๋ยวต้องรอมันออกมาแต่งานซะก่อนมันออกมาแล้วมันย่างบ่ฮ้อน นี่เห็นบ่ตะเวนตกดินงามมาเลยมัน
นั่นนี่บอกแค่เบื้องนี่เดี๋ยวปะ
สะอาดเนาะอยู่แถวนี้
เธอเธอเธอมายืนดูอยู่เบื้อง
เฮ้ยปลาก็ได้วางก็ได้สอดนี่นะนี่นี่วางบนนี่นี่ เออวางไว้รถ
นี่นี่
<laughs> เฮ็ดพ่อวอแพ่แว่อยู่ เป็นได ตื่นบ่ตื่นสถานที่บ่ ตื่นเติบเลยเนาะเราบ่เคยเห็น เราบ่เคยเห็นเราบ่เคยมาเมืองใหญ่ แต่คือแต่มาแรกๆก็เลยมาแรกๆตื่นว่ามาเห็นตึกเห็นให้คิดฮอดบ้านมาแรกๆ
มีรถไฟระเหือมีสัตว์เนาะ
พอเราอยู่ไปโดนๆมันชินกับสภาพแวดสภาพแวดล้อม มันก็ชินไปเองบัดนี้เราบ่อยากเมือบ้านพู้นแหละเมือบ้านบ่มีเงินใช้
มันเกิดมีสัตว์เนาะอยู่ในรถไฟ มันคืออะไร
สู้เอาไอ้น้องเอ้ยบ้านเรามันแล้ง อ่ะถือให้ดูเป็นมือกล้องให้ดู
คนแต่งงานอยู่
ต้องรอน้องออกมาแต่งงานก่อนพี่น้องเพราะมันยังบ่ได้ออกมามันเลิกประมาณห้าห้าโมงครึ่งนี่แหละตอนนี้ห้าโมงสี่สิบสองน่าสิออกมาแล้วแต่ยังบ่ฮอดย่างมาเลย มึงไปถามมันอยู่หน้าอู่บ่ ถามเนาะ
โอ้ใช่
ผู้ใดหน้าอู่แท็กซี่เขาพู้นแหละ
มันอยู่ห้องพัก
ฮะ
ห้องพัก
อยู่ห้องพักมัน ตัวก็ย่างออกไปนี่ความความบ่เต็งพาข้ามอะไรก็ฮอดอู่แล้วก็ เฮ็ดงานอยู่หั้นเลิกงานก็ย่างเข้ามานี่ เฮ็ดว่าสิลบไปลบมาน่ะบ่ได้สบายคืออยู่บ้านนั้นได้มาเฮ็ดงาน โทรถามป้าอยู่ตำยังออกมาให้กิน
ลาบไก่ตำบักหุ่ง
โอ้
โอ้ยเผื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยเรียกจังบ่อยากมา บ่อยากมาส่งมาซาดมาก็มาส่งมาซาดกับน้าบ่าวถ้านั่ง บี ที เอส หน่อยแฮงฮอดมาจอดมาจนเบียดกันอยู่ นั่ง บี ที เอส มานั่ง บี ที เอส แล้วมารอรถสองแถวเลยนี่ รถสองแถวบ่จอดเอามันแล่นกาย
เดี๋ยวสัตว์ออก
<laughs> จอดกำลังปลดออก
เบื่อ เอาน้ำน้
คือสิบ่มีผู้มาอีกเนาะบัดนี้ ไผมาอีหงกับพี่อ้ายมาก็มาพักอยู่หั่น
มันยานี่ก็ลืมไปลืมไป
หมอซาดหมอซาดกับน้าบ่าวก็มาพักอยู่หั่น
อืม
แล้วบ่ตรงนั้น
หมอสอดก็พักอยู่หั่น
แชตมาถามได้อยู่
โอ้ยคนมีลูกเมียบ่สู้งานแล้วบ่อยากเท่าใดดอก ถามว่าเอาคนมาเฮ็ดงานน่ะเฮ็ดได้บ่แต่ว่า ต้องเบิ่งสภาพก่อน คือน้าบ่าวแล้วมาแล้วก็เมื่อแล้วเมียให้เมื่อ <laughs> จังหน่อยมาคิดฮอดลูกเองหมอเลย คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียให้เมื่ออีกเลย
พอดีจะหนาวลงมา
เสร็จมาหาที่มีงานบ่บ่มีงาน
โอ้ยมันยาวมันมามันมือนะ
งานแต่ว่ามันยาก
หาหน้ากูเอามา
เอามันมากับบ่ลาดหน่อยเท่าใด สามสี่ เดือนบ่บ่ ตอนแรกว่าอีหงให้เข้าไปบ้านใหญ่เลย
เย็นมันอยู่พระรามเก้า
โอ้พลังเก้าพู้นแหล้ว ก็บ่ไกลดอกแต่นี่ไป
บ่ไกลเด้พระรามเก้า
บ่ไกลปานใด บ่ไกลก็ไกลแล้วพระรามเก้าบ่อ่อนนุชก็ได้
ไกลเติบ
ไป
ซื้อหมกม่วงมากินนะบ่ได้ซื้อข้าวซื้อแต่น้ำ
บอกมันโหลดยังไง ไปบอกมันโหลดยังไง
ร้อยห้าสิบไปซื้อลอตเตอรี่มาในทางกันนะพี่น้องทางกันย่างมาอยู่ซอยสุขุมวิทนะ
จะให้เบิ่งได้เอาเวลาลุ้น
สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยยี่สิบบาทบ่
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบบาทพี่น้องสองใบ คนแบบพิการนั่นนะมาขายแบบบ่มีแขนนะซะเราตีนดึงเอาให้เสียงโซ่ก็เลยเอาซะถึกมันถึกมาจะได้รวยได้จ้ะสิบสองล้านไปเลย
มันใช่เบ้าง เลขนะ
เก้าแปดศูนย์ ออกออกนี่ไปแบ่งกันคนละละล้านละล้านเมื่อเลยบ่ต้องเห็นงาน <laughs> เพราะว่ามันถึกเนาะ เมื่อซาก็อยู่ผู้เดียวนะบ่าวเมื่อได้ต้องมาอยู่อีกมัน จะได้เฮ็ดมาอยู่กันสองคนนี่พากันเลาะกินน้ำกระท่อมน้องเขาอีกเป้า ติดเหล้าติดเบียร์แห้งกระเต็กแล้ว บ่ได้เงินบ่ได้คำมาจังได แต่เต็งบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์แท้ๆยังเงินเก็บยังสิบ่มีเลย เฮาเก็บอะไรใดแม้นสิเห็นคนมากรุงเทพว่าได้โลดได้เงินโลดมันบ่ได้ได้ง่ายๆเด้ มันต้องเก็บอริยรอประหยัดอริยรอมันสิได้เห็นเขาได้นะ เมื่อบ้านเขาใช้เงินเห็นเขาได้เฮือนได้ซานมั่งมีโอ้ยมาเบิ่งในบ่อนเขาเฮ็ดงาน
เขาไปแล้วคือถูก
<laughs> เอาไปมากินฮอดข้าวจ้ำน้ำปลาพุ่นแหละ
หมอเบาเด้ หมอน้อยค่ะ
กินมื้อละเท่าไหร่วะมื้อละเจ็ดสิบบาทบ่
ร้อยยี่สิบบาท
มื้อละยี่สิบบาทกินข้าวโอ้ยส่ำฆ่าตัวเองหมดเลย
ตอนนั้นเขาอยู่ราชวีกินข้าวกับน้ำปลาจนไปหงหมอ
เออมันขาดสารอาหารนี่เฮาสิประหยัดหลายไปบ่กินอยู่โย ร่างกายเฮาขาดสารอาหารตายได้จังได๋
ตายก็
ซื้อหมวกมากินเดี๋ยวรอเอื้อยออกมาก่อนพี่น้องเอื้อยมันอยู่บ้านใหญ่
อันนี้บอย นี่แบงนัว
มันเฮ็ดกับข้าวออกมาส่งคันซื้อก็ได้ดอกตลาดใกล้ๆเนี่ยไปบ่ตลาด หมอนี่ได้เหือสัตว์อยู่ให้พายกระเป๋าก็ได้
ใช่เลย
ตื่นบ่ตื่นกรุงเทพ <laughs> ตื่นกรุงเทพเห็นแต่ตึกหรือเหือสัตว์เนาะมันคือบ้านเราบ่มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา
ฮ้อนเอ้ยกรุงเทพมื้อเช้านี่ก็เว้นนี่ก็เงือบตายแดด
ฮ้อนเฮ็ดอยู่นอกให้ฮ้อน
เด้อเฮ้ยนี่กินใส่เลย
เมื่อโทรบอกให้ป้าจะตำแจ่วมาให้
บอกเขาสิตำให้เขา
แจ่วแซ่บ
อ่ะ มีแต่มาส่งอะไรกะ
โทนนะ
แป้งนัวน่ะ
สิกลับมื้ออื่นพุ่นแหละบางเทื่อมีบ่นอนบ่สู
มันก็ให้เฮ็ดนั่นแหละ
โอ้บ่มีบ่นอนแล้วสิได้กลับพี่น้อง
เด้นี่เธอก็นอน
มาส่งแล้วแล้วก็
เออ
หลุม
สิกลับประมาณ
นอนอยู่
ฉันน่ะนอนเทิง
ประมาณสาม สองสามทุ่มพุ่นแหละสิกลับพี่น้องมาฮอดแต่เว้นได้มื้อนี้
มื้ออื่นเธอเข้าบ่ายแล้ว
เข้าบ่ายบ่
ฉันเข้าเที่ยง
อันน้ำตาลผงนะ
เออก้อยๆ
ถ้าแม่ฉันบ่เอาโอ้ฉันก็เข้าบ่าย
ภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ส่งส่งคนป่าเขาเขาเมือง <laughs>
เห็นบ่พ่อใหญ่เป็ดมาเห็นบ่
ไผ
พ่อใหญ่เป็ดมา
ไผวะบ่เห็น
แล้วเอารถอันนี้อ่ะ
คันสีแดงอ่ะ ก็เห็นนะครับขับรถนะครับ
แล้วมึงมึงมึงเห็นแล้วบ่
ก็แล้วกูบ่จัก
เนาะหัวงอก
รถใหญ่คันแดงๆขับมา
นี่ ซี บี ซีบี
อืม
อาร์
เออเห็นนั่นแหละสิ บ่ได้เบิ่ง
เราเอิ้นกูอยู่แล้ววะไปฮัมเราอะโอ้ยว่าเมื่อก่อนนะ <laughs> เมื่อ เกียร์ไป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 เมืองเมืองเมื่อบ่บ่บ่ว่ะบ่ได้พาว